กฎแห่งกรรม เรื่อง สุขชั่วคราวปัญหาตัวตน ลัทธิบริโภคนิยม เมื่อพูดถึงลัทธิบริโภคนิยม หรือวิถีปฏิบัติที่ตั้งอยู่บนความเชื่อที่ว่า ความสุขอยู่ที่การบริโภค ได้กลายเป็นศาสนาใหม่ของคนบางคนในยุคปัจจุบัน เป็นสิ่งที่ผู้คนเข้าหาเพื่อสนองตอบความต้องการทางจิตวิญญาณ ทุกวันนี้ลัทธิบริโภคนิยม กลายเป็นทางออกหรือศาสนาที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจผู้คนมากมายก็เพราะว่า ประการแรก มันช่วยให้เข้าถึงความสุขได้ง่าย สะดวกให้ผลเร็ว ทำไมผู้คนจึงนิยมไปร้านสะดวกซื้อ เพราะว่ามันสะดวกในการเข้าถึงทุกสิ่งที่ต้องการใช้บริโภคนิยมนั่นเอง เดี๋ยวนี้ผู้คนต้องการความสุขที่เสพได้ไว หรือเกิดขึ้นเร็ว เป็นความสุขที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆ แม้แค่กินกาแฟก็เกิดความสุขแล้ว ทำไมอาหารฟาสต์ฟู้ด ถึงเป็นที่นิยมของผู้คน ก็เพราะว่ามันตอบสนองความต้องการของผู้คนได้รวดเร็ว ยิ่งเดี๋ยวนี้ ใครที่อยากจะกินอะไรอร่อยๆ ก็ไม่ต้องไปที่ร้านค้าแล้ว แค่อยู่ที่บ้านก็ได้กิน เพราะมีเดลิเวอรี่มาคอยส่งถึงบ้านได้ นี่คือเสน่ห์ของการบริโภคนิยม มันให้ความสุขที่เร็ว ง่าย สะดวก ประการที่2บริโภคนิยมนำเสนอวัตถุสิ่งเสพที่หลากหลาย บางคนถ้าอยากจะดูหนังฟังเพลง ก็มีให้เลือกมากมายหลายแบบ ตามห้างสรรพสินค้า ไม่ว่าอยากซื้ออะไร เขามีให้เราเลือกมากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นของใช้ประจำวัน สบู่ยาสีฟันชมพู แม้กระทั่งของกิน ไอศครีม น้ำผลไม้เสื้อผ้าต่างๆเหล่านี้ ทำให้รู้สึกว่าเรามีอิสระเสรีมากยิ่งขึ้น มีอิสระที่จะเลือกแทบไม่มีขีดจำกัด สามารถปรุงแต่งตัวตนให้หลากหลายตามใจปรารถนา ถ้าอยากมีตัวตนที่ภูมิฐาน อยากมีภาพลักษณ์ของนักธุรกิจที่สำเร็จ แต่ถ้าอยากมีตัวตนที่อิสระใช้ชีวิตที่เต็มร้อย คุณสามารถเลือกตัวของตนเองแบบที่ต้องการได้ ถ้ามีเงินน้อยกว่านี้ก็ยังเลือกได้ด้วยการซื้อของที่ราคาถูกกว่า ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้า บริโภคนิยมให้อิสระแก่เขา ในการเลือกสร้างตัวตนเอง อีกทั้งง่ายและสบายอีกด้วย เพราะเพียงแค่มีเงินซื้อเท่านั้น ตัวตนใหม่ก็จะเกิดขึ้นมาได้ทันที ทำให้เรารู้สึกว่ามีอำนาจ เป็นอำนาจที่เกิดจากการมีเงิน ได้ครอบครองเทคโนโลยี สามารถประกาศให้โลกรู้ว่าเราเป็นใครกำลังทำอะไร เวลาไปเที่ยวที่ไหน ไม่ว่าจะพบดาราคนไหน พิชิตยอดเขาอะไร เราสามารถประกาศให้โลกได้รู้ได้ทันที ทำให้คนทั้งโลกนี้อิจฉาเราได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปรียบความสุขของวัตถุ หรือกามสุขนี้ว่า เหมือนกับแสงสว่างที่เกิดจากคบไฟที่ทำด้วยหญ้าแห้ง มันให้แสงสว่างก็จริง แต่เป็นแสงสว่างที่ไม่นวล แถมยังมีควันที่ทำให้ระคายเคืองอีกด้วย อย่างไรก็ตามข้อเสียของการแสวงหาคำตอบด้วยวิธีนี้ก็คือ แม้เป็นคำตอบที่ได้มา ง่ายรวดเร็ว แต่ก็ให้ความพึงพอใจแค่ชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้น ความสุขที่ได้จากวัตถุสิ่งเสพนั้น เป็นสุขชั่วคราว ได้มาง่ายรวดเร็วทันใจก็จริง แต่ก็หายไปเร็วเช่นกัน แม้ว่าเราจะมีความสุขทันทีที่ได้เสพได้ซื้อ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้ากระเป๋าโทรศัพท์มือถือ แต่ไม่นานเราก็จะเบื่อ แล้วก็อยากจะได้ตัวใหม่ขึ้นมาแทน ทำไมบางคนมีรองเท้าถึงเป็นร้อยคู่ เพราะว่าซื้อกี่คู่ความสุขที่ได้ไม่เคยยั่งยืนหรืออยู่นานเลย ตอนที่ได้มาใหม่ๆก็ดีอกดีใจมีความสุข แต่พอเวลาผ่านไป 2-3 เดือนก็รู้สึกเฉยๆแล้ว และต่อมาก็เกิดความเบื่อ ทำอย่างไรจึงจะมีความสุขอีก ก็ต้องไปซื้อคู่ใหม่ ได้มาก็มีความสุข แต่แล้วก็เบื่ออีก ต้องไปซื้อใหม่ เป็นเช่นนี้ไม่หยุดหย่อน ก็เพราะว่ามันให้ความสุขแก่เขาชั่วคราวเท่านั้นเอง เรียกว่าสุขชั่วคราว แต่นอกจากสุขชั่วคราวแล้ว มันยังเจือไปด้วยความทุกข์ ทุกข์เพราะต้องดูแลรักษา คนโบราณเขาบอกว่า มีทองเท่าหนวดกุ้ง นอนสะดุ้งจนเรือนไหว คำพังเพยนี้สะท้อนให้เห็นว่า การมีวัตถุที่มีค่ามีราคานั้นสร้างภาระให้แก่ตัวตน นี่คือความทุกข์อย่างหนึ่ง มีเรื่องเล่าว่า มีชายคนหนึ่งไปกราบหลวงปู่ดู เขาได้บอกหลวงปู่ว่า เขาเพิ่งไปเช่าพระอุปคุตมา หลวงปู่ก็ถามว่าเช่ามาทำไม เขาก็ตอบว่าจะได้รวยครับหลวงปู่ หลวงปู่จึงเปรยขึ้นมาเบาๆว่า รวยกับซวยมันใกล้ๆกันนะ เขาก็เกิดความสงสัยเลยถามหลวงปู่ไปว่าหมายความว่าอย่างไร หลวงปู่ตอบว่า มันออกเสียงคล้ายกัน เสร็จแล้วท่านก็อธิบายว่า จะเอารวยนะจะหามายังไงก็ทุกข์ จะรักษามันก็ทุกข์ หมดไปก็ทุกข์อีก กลัวคนจะจี้จะปล้นไปคิดดูเถิด มันไม่จบหรอก มีแต่เรื่องยุ่งยุ่ง เอาดีจะดีกว่านะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปรียบความสุขจากวัตถุคือกามสุข เหมือนกับแสงสว่างที่เกิดจากคบไฟที่ทำด้วยหญ้าแห้ง มันให้แสงสว่างก็จริง แต่เป็นแสงสว่างที่ไม่นวล แถมยังมีควันที่ทำให้ระคายเคือง แสงสว่างที่เกิดจากไฟก็คือความสุขจากวัตถุนี่แหละ ส่วนความระคายเคืองที่เกิดจากควันก็คือโทษที่เกิดจากกามสุข เช่น เป็นภาระที่จะต้องดูแล ความโกรธแค้นเมื่อมีคนมาลักขโมยเอาไป รวมทั้งความเสียใจเมื่อสูญเสียมันไป จึงกล่าวได้ว่าความสุขจากบริโภคนิยม เป็นความสุขชั่วคราวแต่ทุกข์ยาวนาน เคยมีการสอบถามคนนับพันที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งในอเมริกา ทั้งสลากกินรวบทั้งสลากกินแบ่ง 90% พูดตรงกันเลยว่า ความสุขของเขาลดน้อยลงหลังจากผ่านไปแล้ว 6 เดือน ตอนที่ถูกลอตเตอรี่ใหม่ๆทุกคนมีความสุขมาก แต่พอผ่านไป 6 เดือน กลับสุขน้อยลง น้อยกว่าตอนที่ยังไม่ถูกลอตเตอรี่อีกด้วยซ้ำไป อันนี้มีเหตุผลหลายประการ นอกจากสุขชั่วคราวทุกข์ยาวนานแล้ว บริโภคนิยมยังไม่ได้แก้ปัญหาตัวตน หรือแก้ความรู้สึกพร่องอย่างแท้จริง เพราะไม่ว่าจะแสวงหาวัตถุมาเติมเต็มเท่าไหร่ ก็ไม่เคยรู้สึกเต็มอิ่มสักที เกิดความรู้สึกพร่องอยากได้ไม่รู้จักพอ ดังที่ได้กล่าวไปแล้ว ถ้าถามว่าอะไรทำให้คนมีความสุขเพิ่มขึ้น ทุกคนก็จะตอบว่าถ้ามีเงินมากกว่านี้จะมีความสุขเพิ่มขึ้น แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้คิดว่าทุกวันนี้บางคนมีเงินมากกว่าเมื่อ10 ปีก่อนด้วยซ้ำไป แต่ถ้าถามว่ามีความสุขมากกว่า10 ปีก่อนไหม หลายคนพบว่าตนไม่มีความสุขเพิ่มขึ้นเลย ทั้งๆที่มีเงินมากกว่าแต่ก่อนหลายเท่าตัวด้วยซ้ำ แม้กระนั้นเขาก็ยังมีความหวังว่าถ้ามีมากจะสุขมาก นี่เป็นความฝันลมๆแล้งๆ เพราะไม่ว่ามีมากเท่าไหร่ก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขเพิ่มขึ้นเลย หลายคนรู้สึกพร่อง เพราะว่าไม่ว่าจะหามามากเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้จักพอ เช่นมีรองเท้า100 คู่แล้วก็ยังอยากจะได้อีกต่อไป จนกว่าจะได้เห็นสัจธรรมที่ว่าวัตถุสิ่งเสพไม่ใช่คำตอบแห่งความสุขอย่างแท้จริง ในแง่นี้บริโภคนิยมไม่สามารถตอบสนองหรือเติมเต็มความรู้สึกพร่องได้ นอกจากรู้สึกพร่องความสุขแล้ว ยังรู้สึกว่าชีวิตนี้ไร้คุณค่าไร้ความหมายด้วยซ้ำ นอกจากสุขชั่วคราวทุกยาวนานแล้ว บริโภคนิยมยังไม่ได้แก้ปัญหาตัวตนหรือแก้ความรู้สึกพร่องอย่างแท้จริง เพราะไม่ว่าจะแสวงหาวัตถุมาเติมเต็มเท่าไรก็ไม่เคยรู้สึกเต็มอิ่มสักที เกิดความรู้สึกพร่องอยากได้ไม่รู้จักพอ ถ้าเรามอบความสุขให้กับผู้อื่น เราก็จะมีความสุขเช่นกันนะ จงทำดีเพื่อผู้อื่นบ้าง แล้วจงทำอย่างที่ตั้งใจทุกวัน บางอย่างมีทุกอย่างที่เงินซื้อได้ แต่สิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ ก็คือความสุขที่แท้จริง เรื่องนี้มีผู้หญิงคนหนึ่ง มีเงินมากมาย ซื้อทุกอย่างที่ตนปรารถนา แต่ก็ไม่มีความสุขใดๆ แต่ไม่มีความสุข สุขกายจริง แต่ใจไม่มีความสุข และมีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง มีเงินไม่มาก แต่จิตใจเธอนั้นเปี่ยมไปด้วยความสุข เพราะเธอได้ทำสิ่งที่มีคุณค่า ได้ช่วยเหลือผู้อื่นตามกำลังของเธอ เรื่องของผู้หญิงทั้งสองคนนี้ชี้ให้เห็นว่า ถึงแม้เราจะมีเงินทองมากมาย พรั่งพร้อมด้วยวัตถุสิ่งเสพ แต่ก็ไม่ได้ช่วยลดความพร่องในจิตใจได้ ไม่ว่าจะเป็นการพร่องความสุขหรือ ความรู้สึกว่าชีวิตไร้คุณค่า ก็ล้วนแต่ทำให้เป็นทุกข์ เพราะรู้สึกว่าชีวิตว่างเปล่าโหวงเหวง จิตใจว้าวุ่น ทรัพย์สมบัติไม่สามารถตอบโจทย์นี้ได้ การบริโภคไม่สามารถลดหรือบรรเทาความรู้สึกว่างเปล่าในจิตใจได้ เรียกว่าเป็นปัญหาตัวตนของคนจำนวนไม่น้อยในปัจจุบันนี้ เรื่องราวนี้ชี้ให้เห็นถึงความสุขใจอีกอย่างหนึ่ง ที่ขาดหายไปจากชีวิตของเธอ นั่นก็คือความสงบ สิ่งที่รบกวนจิตใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ การพร่องความสงบ ทุกวันนี้มีคนจำนวนมากที่คิดว่าตัวเองไม่มีความสุข เพราะว่ายังมีไม่พอ เขาจึงพยายามดิ้นรนแสวงหาเพื่อมีให้มากขึ้น แต่แม้ว่าจะได้มาเท่าไหร่ก็ยังไม่มีความสุขเสียที คิดว่าที่เป็นเช่นนั้น เพราะยังมีไม่พอต้องไปหามาอีก แต่ความจริงที่เขาเป็นทุกข์ไม่ใช่เพราะมีไม่พอ แต่เพราะสงบไม่พอต่างหากล่ะ นี่คือปัญหา พื้นฐานของมนุษย์ในยุคปัจจุบัน ความสงบที่ว่าหมายถึงความสงบในจิตใจ การพร่องความสงบนี้ยิ่งมีมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกไม่มั่นคง จะรู้สึกรุ่มร้อน กระสับกระส่าย ส่วนหนึ่งเกิดจากความไม่แน่นอนในอนาคต ความวิตกกังวลว่าจะมีความผันผวนปรวนแปรเกิดขึ้นกับทรัพย์สมบัติของตน รวมทั้งกลัวว่าจะต้องพลัดพรากสูญเสียคนรัก และของที่รัก คนที่รวยเพราะหุ้น เชื่อว่าเขาไม่ได้มีความมั่นใจหรือมีความสุขอย่างแท้จริง เพราะว่าราคาหุ้นจะตกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แม้จะเป็นหุ้นชั้นดีก็ตาม ในใจรู้สึกหวั่นไหวอยู่ลึกๆว่า ทรัพย์สมบัติที่ตัวเองมีจะด้อยค่าลง หรือแปรเปลี่ยนไป ยังไม่ต้องพูดถึงความอยากได้นู่นได้นี่ ซึ่งคอยรบกวนจิตใจไม่หยุดหย่อน ทำให้ใจไม่สงบเสียที เห็นคนอื่นเขามีมากมายก็ทุกข์ใจที่ตนเองไม่มี แม้ว่ารวยแล้วแต่เห็นคนอื่นรวยกว่าก็ทุกข์ เพราะรู้สึกว่าตัวเองยังรวยไม่พอ ความรู้สึกเหล่านี้คอยรุมเร้าจิตใจทำให้หาความสงบได้ยาก ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ต้องพูดถึงความรู้สึกพร่องที่อยู่ลึกสุด นั่นคือความรู้สึกพร่องเนื่องจากสงสัยว่าตัวตนหรือตัวฉันมีจริงไหม ซึ่งแสดงออกในลักษณะของความกระวนกระวายกระสับกระส่าย ความรู้สึกคับข้องใจ ในสภาพดังกล่าวไม่ว่าบริโภคมากมายเพียงใดมีเงินทองมากแค่ไหน ก็ไม่ได้ลดความรู้สึกพร่องที่ว่าได้ ซึ่งเป็นความพร่องในระดับจิตไร้สำนึกเลยทีเดียว เพราะทรัพย์สมบัติที่มีมากมายนั้นไม่สามารถลดความลังเลสงสัยในความไม่มีตัวตนได้อย่างแท้จริง เรียกว่าถมเท่าไหร่จิตใจก็ไม่รู้สึกเต็ม เพราะถมผิดที่ ไม่ได้ตอบโจทย์ที่แท้จริง หรือเกาไม่ถูกที่คัน ดังนั้น ความรู้สึกคับข้องใจกระสับกระส่ายว่างเปล่า จึงยังรบกวนจิตใจต่อไปไม่หยุดหย่อนนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ